สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide วันนี้อยู่กับการอีกแล้วนะคะ พิธีกรสาวแสนสวยสาวผิวแทนในตากลมอารมณ์ดีคนนี้ค่ะ วันนี้นะคะการพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ บรรยากาศมืดๆแบบนี้นะคะอยากบอกว่าอุ้ยโรแมนติกมากค่ะอ้อโรแมนติกนั่นเองนะคะ ตอนนี้คือแบบยุงใส่เต็มหัวเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าอีกแค่ไม่ถึง1 เดือนนะคะ ก็จะเข้าสู่วันพ่อแห่งชาติแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่กำลังเตรียมของขวัญให้คุณพ่อนะคะ คนพิเศษของเรากันอยากแนะนำเลยค่ะว่าให้เตรียมนะคะ ของขวัญชิ้นนี้เลย เป็นสมุนไพรที่อยากบอกว่าดีมาก ดีสุดๆเลยนะคะ ชื่อของเขานะคะ คือถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ยเรียกง่ายมาก แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาเดิมๆของเขาเลยนะคะอุ้ยมันเรียกยากมากเลยค่ะ นั่นก็คือต้นถั่งเช่า โอ้ไม่ใช่สิคะต้องพูดให้ถูกว่าต้นถั่งเช่าค่ะอุ้ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะมีต้นกำเนิดจากที่ทิเบตค่ะ คุณผู้ชมค่ะอู้เป็นสมุนไพรไฮโซมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดชื่อเป็นภาษาไทยเนี่ย เราเรียกกันว่า ฤดูหนาวเป็นหนอน ฤดูร้อนเป็นหญ้าอู้แค่ชื่อก็พิสดารแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยหนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้าอะไรเนี่ยมันคืออะไร อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือว่าในช่วงฤดูหนาวนะคะ มันจะเป็นตัวหนอนค่ะคุณผู้ชม ส่วนฤดูร้อนนะคะ มันจะเป็นหญ้าแบบเป็นหญ้าที่เป็นหญ้าธรรมดาอย่างที่เราเคยเห็นนะคะ เรียกรวมๆกันว่าหญ้าหนอนหญ้าหนอนตัวนี้นะคะ รูปร่างหน้าตามันก็คล้ายๆกับตัวหนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือมันเป็นสมุนไพรนะคะ คุณผู้ชม มีส่วนช่วยในเรื่องของบำรุงปอดบำรุงหัวใจนะคะ แบบให้หัวใจแข็งแรงเหมือนเดิม อย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องลดความดันนะคะ โลหิตจางอะไรแบบนี้ด้วยสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาสมุนไพรดีๆนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องดื่มนะคะ ให้กับคุณพ่อกันขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ จะหาซื้อนะคะเป็นแบบสมุนไพรแล้วเอานำมาต้มให้คุณพ่อก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวนี้นะคะเขานำเอาสมุนไพรเนี่ยมาใส่ในเรื่องของเครื่องดื่มแล้วไม่อยากให้คุณพ่อปึงปึงปังปังนะคะ อยากให้คุณพ่อแบบหนุ่มสุขภาพดีกทมสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาซื้อกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเงียบเงียบเงียบสงสัยไม่ช็อตนะ ยังไงนะคะ กันก็ฝากสมุนไพรดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อของขวัญดีๆให้คุณพ่อสุขภาพดีลืมนะคะ ไปหาดูกัน ยังไงวันนี้นะคะ กันกับช่วง Perfect Lifestyle ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Perfect Guide.